วันนี้อากาศดีอุณหภูมิเท่าไหร่ไม่รู้นะคะ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศเยอรมันอีกครั้งนะคะ กลับมาก็คือต้นลาบออกดอกสีเหลือง เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวสาจะไปทุ่งต้นลาบนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเนาะบรรยากาศดีมากๆข้างทางนะคะเพื่อนๆอุ้ยสวยมาก เราต้องไปจอดตรงเนินตรงนู้นเนาะไปเดินตรงนู้นแล้วก็ถ่ายคลิปโอ้สุดยอดมาก โอ้ย สวยนะ อากาศไม่ร้อนไม่หนาวนะคะเพื่อนๆ อากาศกำลังดีมีแสงแดด อ๋อ ตรงนี้ พามาเที่ยวบ้านนอกอีกแล้วนะคะ อุ้ยสวยมาก ชอบมากเลยแบบนี้ นี่นะคะพาเพื่อนๆมาชมต้นราบกันนะจ๊ะ บรรยากาศสดชื่น เดี๋ยวสาจะพาเพื่อนๆไปดูต้นราบฝั่งโน้นค่ะเพื่อนๆเห็นไหม เหลืองอลาม แต่ว่ายังยังบานไม่หมดเนาะต้นเขายังบานไม่หมด ลมมันก็แรงด้วย ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือต้นอ่า ต้นข้าวสาลีเนาะฝั่งข้างหลังนู้นก็เป็นต้นราบเนาะเดี๋ยวสาจะเดิน ไม่รู้ว่ามันจะมีทางเดินได้ไหมอยากถ่ายรูป กับอ่าดอกสีเหลืองๆเนี่ย บางคนก็เรียกดอกผักกาดฝรั่ง แต่สาจะติดเรียกต้นราบค่ะเพื่อนๆอันนี้คือต้นข้าวสาลีเนาะ เนี่ย มันกำลังจะอ่า แตกรวงค่ะ ต้นโตได้ประมาณฟุตครึ่งละ เดินไกลเดินย้อนมาดีดีหน่อยที่ว่าไม่มีคนขับรถขึ้นมา ช่วงนี้เขาจะอยู่บ้านกัน วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ เป็นวันหยุด นี่ค่ะเพื่อนๆตรงนี้ก็จะเป็นถนนรถวิ่งเนาะ แต่ช่วงเนี้ย อ่าไม่มีรถวิ่งเข้ามาเนาะ ว้าว นี่ให้ดูต้นราบ ดอกบานนะ แต่ว่ามันยังบานไม่หมด กลิ่นมันจะออกสาบๆนิดนึงนะ มันจะไม่ค่อยหอมเท่าไหร่ นี่เดินกันเนาะ โอ้ บรรยากาศดีมาก นี่ก็จะเป็นช่วง กังหันลมนะคะ ตรงนี้จะเป็นช่วงกังหันลมหมดเลย ถ้าขับรถเลยไปตรงโนนตรงนู้นน่ะ กังหันลมสวยมาก บวกกับที่เขาปลูกต้นราบเต็มทุ่งไปเลยอะตอนนี้เราก็มาถึง ทุ่งต้นราบแล้วนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ มันจะถ่ายย้อนแสงหน่อยหรือเปล่า นี่ค่ะมันจะเหลืองแบบนี้เลย เหลืองอร่ามมาก กลิ่นมันไม่ค่อยหอมนะคะเพื่อนๆกลิ่นมันจะออกสาบๆนิดนึงฝั่งนี้สวย ดอกไม้ ดอกยุ่งดอกหญ้าขึ้นเต็มเลย ว้าว สวย สวยนะคะเพื่อนๆ เออ ดีมากเลยอ่ะ ไม่ค่อยมีรถวิ่งขึ้นมา ปกติถ้าเป็นช่วงต้นรับบานอย่างนี้นะ จะมีคนมาเดินที่ไร่เนี้ยเยอะ มาเดินเพราะว่าทางมันสะดวกเนาะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สวยมาก กลิ่นมันจะออกแบบ กลิ่นมันจะออกแบบสาบๆนิดนึง เดินต่อเดินต่อนะคะ ทางฝั่งโน้นเนี่ยมันจะรกนิดนึง แต่ตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ ทางถ้าเดินขึ้นไปเรื่อยๆมันจะเป็นเนินเขานะคะ มันจะเป็นเนินขึ้นไปนะคะ แล้วมันก็จะลาดลงไป มันก็จะเห็นทุ่งต้นล้ำหมดเลย แต่ว่าสาเดินมาคนเดียว ก็ค่อนข้างข้างในมันจะเป็นป่าเปี่ยวเหมือนกันนะ แต่กลางวันคงไม่น่ากลัว ใช่ค่ะเพื่อน เดินได้ โอ้ตรงนี้ต้นลาบสูงริ้วเลย นะคะมันจะเป็นป่าอย่างนี้ อืม อ๋อ ข้างในมันจะมี นี่ค่ะ จะมีช่องทางเดิน ทะลุแต่ว่ามันเป็นป่าค่ะเพื่อนๆสาเดินมาคนเดียว ก็ไม่กล้าเดิน ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อเขาเรียก ที่ส่องสัตว์ สาคิดนะ เคย เอ๊ะ มันไม่มีบันไดขึ้น แต่สาเคยไปอีกที่หนึ่งมันมีบันไดขึ้นไปข้างบนมันก็จะมี อ่า เห็นกระป๋องกาแฟ เห็นอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ากลางคืนมีคนมานอนอะไร เออ เป็นเหมือน เป็นเหมือน เอ่อเขาเรียกอะไรนะ ที่ส่องสัตว์มากกว่านะ แต่บางที่มันก็ไม่มีบันไดขึ้นไป มันจะเป็นเสาขึ้นสี่ สี่ต้นอย่างเงี้ย แต่มันไม่มีบันได เห็นไหมเพื่อนๆ ตรงนี้มันจะเป็นถนนเนาะ มันจะราดลงไป เดินขึ้นไปอีก มันจะเป็นเนิน แล้วก็จะเป็นราดลงไป จะมองเห็น เอ่อ ทุ่งราบ เต็มไปหมดเลย แต่ว่าสาไม่กล้าเดิน เพราะว่าเดินมาคนเดียว มันเปี่ยวไง มันไม่มีผู้คน ไม่กล้าเดิน ไม่ได้กลัวอะไรนะ กลัวคน เออ อุ๊ย สวยเนาะ วิวตรงเนี้ย อ่า มาถึงตอนนี้แล้วสาจะอัปเดตอะไรให้เพื่อนๆฟังนะคะ อ่า มีเพื่อนหลายคนที่ลง YouTube แล้วบอกว่านั่ง อ่า ไทยแอร์เวย์นะคะ บริ- บริการของพนักงาน อ่า แอร์โฮสเตส ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่า สาจะบอกว่าตอนที่ตอนขาไปสานั่งการบินไทยไปใช่ไหม อ่าเขาก็บริการดีนะ สาให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บริการดีไม่ว่าคนไทยหรือฝรั่งเขาบริการเท่าเทียมกันโอเค อาหารก็โอเคนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมันไม่ถึงขนาดเลิศหรูอลังการมาก แต่ว่ามันก็โอเคใช้ได้ให้คะแนน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ขากลับ ขากลับนะคะ <laughs> สาก็โชคร้ายคือนั่งไม่ติดหน้าต่างก็คือมาช้าแล้วก็เช็คอินช้าก็คือได้นั่งแถวกลางนะคะ แล้วแฟนสาตัวใหญ่นั่งตรงกลางพอดีเลย แถวกลางมันจะมีสามที่นั่ง แฟนสาก็นั่งตรงกลางและสานั่งริม ทีนี้ก็มี อ่าเขาก็ได้พอขึ้นเครื่อง take off เรียบร้อยเขาก็มีพนักงาน อ่าเขาน่าจะเป็น ไม่ใช่ผู้หญิงแล้วก็ไม่ใช่ผู้ชายนะคะเขาก็มาบริการสาก็บอกว่าอ่าแฟนจะกินอ่าแกงเขียวหวานไก่เหมือนเหมือนกับเราอย่างเงี้ย ขอสั่งสองที่สั่งให้แฟนนะ แล้วเขาเสิร์ฟให้เราก่อนเสิร์ฟให้ผู้หญิงก่อน แล้วก็บอกว่าขอให้ขอเลื่อนไปให้ผู้ชายก่อนได้ไหม เพราะว่าเขาอยู่ข้างใน แล้ว คนเนี้ยเขาก็เลยบอกว่า เขาบอกว่าเขาสั่งเขาสอนมา เออเขาพูดแรงนะ ให้ไอ้ take care ผู้หญิงก่อน lady first เขาก็พูดใช่เข้าใจว่า lady first แต่ lady อะอยู่อยู่อันแรก แล้วผู้ชายแฟนเราอะอยู่ตรงกลาง เราขยับให้เขาก่อนได้ไหม คือเขาให้เราก่อนก็จริง แต่เขาจะให้อีกคนนึงให้แฟนเราคือยกข้ามเราไปอะ ประมาณเกือบข้ามหัวเราไปอย่างเงี้ย เพราะมันติดกันมากเลยนะที่นั่ง โอ้เขาก็เบี่ยงเราอะ เสร็จแล้วก็ไม่พูด ทีนี้พอตอนหลังเขามาเสิร์ฟเอ่อเสิร์ฟครั้งที่สองโอเค ผ่านไปพอครั้งที่สามเขาจะมีรอบสามเสิร์ฟกาแฟกับขนมปังแซนด์วิชเขาไม่ให้เลยเว้ย ก็ให้ให้แฟนเราคนเดียว แต่ไม่ให้เราโอเค เราไม่ได้แคร์หรอกว่าไม่ได้กินแซนด์วิชฉันฉันรู้สึกติดลบมากเลยนะว่าบริการแย่มากคนละ flight นะ flight กลับ แต่ flight ไปเนี่ยโอเค flight กลับนะ ให้คะแนน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันห้าสิบห้าสิบใครจะคิดจะกลับไทยแอร์เวย์ก็ถ้าโชคดีก็อาจจะเจอพนักงานเสิร์ฟดี ถ้าโชคร้ายก็จะเจอแบบเนี้ย เจอแบบเนี้ย พวกเวียงเวียงอ่ะ พวกแบบว่าเห็นคนไทยนั่งแล้วแบบเหวี่ยงเหวี่ยงใส่ แต่บางคนเขาก็ดีนะ แต่บางคนก็บริการดี แต่ ประเภทที่ว่าไม่ใช่ผู้หญิงแล้วก็ไม่ใช่ผู้ชาย ใบ้ให้นิดนึง อันนี้เขาจะเหวี่ยงเราแน่นอนเหวี่ยงผู้หญิงไทยแน่นอน อันนี้คือร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเออให้คะแนนการบริการห้าสิบแล้วกัน ไม่ถึงกับติดศูนย์ แต่บางคนที่เขากลับไทยมาแล้วเขาบอกว่า ฉันติดลบอ่ะ ฉันลบหนึ่งลบสองเลยนะ เพราะว่าบริการเยี่ยมมาก ใช่บริการการบินไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดี แต่ดีเป็นบางบาง flight เอาอย่างนี้ดีกว่า บาง flight ก็แย่มาก อันนี้ก็ยอมรับ ครั้งต่อไปที่สาจะกลับไทยก็คือคิดไว้ว่า จะ stop flight อาจจะไปของ อาหรับเอมิเรต อะไรพวกเนี้ย ไปลงที่ดูไบหรือว่าไปลงที่อาบูดาบี เขาบริการดีมากทุกคนเท่าเทียมกัน สาก็คิดจะเปลี่ยน flight ไม่งั้นก็จะเปลี่ยนเป็นลุฟท์ฮันซ่าไปเลย อะไรประมาณเนี้ย อันนี้คืออัปเดตให้ฟังนะ ถ้าเพื่อนคนไทยคนไหนที่ยังไม่กลับ แล้วคิดที่จะกลับแล้ว book ตั๋ว ของการบินไทยก็คิดนิดนึง ถ้ารับได้กับพฤติกรรมแบบนี้ก็ book ถ้ารับไม่ได้ก็ไม่ต้อง book อะไรเงี้ย เออ มันก็ขำๆโอเค ครั้งต่อไปที่สาจะกลับนะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะกลับ ไป สายการบินไทยไหม เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งโอเค อัปเดตให้เพื่อนๆดูแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาชมคลิปสานะคะ ขอให้ ฤดูนี้ฤดูใบไม้ผลิเนาะ ขอให้ทุกคน คิดดีทำดี <laughs> ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง โอเค สวัสดีค่ะ